ครับ ก็ สวัสดีครับทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ แล้วก็รู้สึก สำนึกในบุญคุณของท่านผู้บริจาคร่างเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ทุกท่าน ให้กับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองของคณะนะฮะ เพื่อเขาจะได้ศึกษาเล่าเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับ วิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนเป็นแพทย์ การที่จะรู้เราจะรู้จัก ส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะรู้จักอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ย ไม่มีวิธีไหนเนี่ยดีเท่ากับได้ศึกษาจากของจริง ถึงแม้ปัจจุบันนี้นะฮะจะมีเทคโนโลยีเสมือนจริงมีรูปภาพมีตำราดีๆอย่างมากมายนะครับ แต่การศึกษาจากอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการศึกษาที่ดีที่สุดนะฮะที่พวกเราจะได้ศึกษากันนะครับ การบริจาคร่างของอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นการให้ วิชาเป็นทานให้กับนักศึกษาแล้วนะครับ อาจารย์ยังได้แสดงตัวอย่างฮะให้นักศึกษาได้เห็นความเสียสละนะฮะของการให้นะครับ เป็นการให้ที่ไม่หวังผลสิ่งตอบแทน การให้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าจะทำให้ นักศึกษาของเราเนี่ยนะฮะ เติบโตแล้วก็ได้จบการศึกษาเป็นแพทย์ที่มีคุณธรรมจริยธรรมเช่นเดียวกับที่อาจารย์ใหญ่ทุกท่านนะฮะได้กรุณาอุทิศร่างของท่านเนี่ยให้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ